สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ อีกวันหนึ่งนะฮะ ประตูสไลด์ H1 นะครับ ดึกเลยนะวันนี้ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็กันหนีบ นะครับกันหนีบมียางกันหนีบตรงนี้นะครับ สวิตช์ก็ หน้าหลังนะครับ มีข้างประตูด้วยนะครับตัวนี้ เจาะตำแหน่งนี้ให้นะครับ แล้วก็ใช้ มือจับเดิม นะอันนี้เป็นระบบสลิงนะฮะ จะเหมือนของแท้โรงงานนะครับ สลิงนะครับตัวนี้ นะครับ งานติดตั้งก็ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ ตรงนี้ให้นะครับ สวิตช์นี่นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หลักการก็จะเป็นแบบ OEM นะครับ เวลาล็อกเปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ กันหนีบนะฮะ กันหนีบนะครับ ตัวนี้งานตรงรุ่นนะครับ H1 นะครับ ไว้ใจได้นะฮะ ติดมาหลายคัน 10 คันแล้วนะครับ ก็ มีซ้ายมีขวานะครับ ตัวนี้ ขายเป็นคู่นะฮะ แล้วก็มีระบบ ป้องกันการเปิดฝาถังในการเปิดครั้งแรกนะครับ เปิดฝาถังปุ๊บมันจะหยุดเลยนะฮะตัวนี้ ระบบ OBD นะด้วยนะครับ ต้องปลดล็อกก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ
คุยไปเลย
แล้วก็ตัว ด้านขวาจะมีป้องกัน ตัวถังน้ำมันนะครับ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นี่นะฮะ เปิดครั้งแรกจะหยุดนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต้องระวังนะฮะตัวนี้ ครั้งถัดไปก็เปิดได้ปกตินะครับ เป็นระบบโปรเทคของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับผม สวิตช์หน้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้นะครับ ประตูสไลด์นะฮะ H1 นะครับ สวัสดีครับ